อย่าง Democrat อ่ะเขาจะเป็นพรรคที่มีแนวคิดว่ารัฐควรจะเข้าไปช่วยเหลือสนับสนุนเงินสวัสดิการสังคม เน้นเก็บภาษีนายทุน เน้นแบบเอ้ยไม่ให้มันมีความเหลื่อมล้ำถ้าเป็น Democrat เนี่ยก็คือแน่นอนว่าจะมีงบประมาณทางด้านรัฐสวัสดิการเยอะการรักษาพยาบาลการศึกษาการสาธารณสุขอะไรอย่างนี้ ซึ่งแน่นอนว่าไอความเป็นรัฐสวัสดิการอ่ะมันคือจุดขายของพรรค Democrat เลยจุดขายในการเลือกตั้ง เพราะฉะนั้นเขาจะยอมให้มันแบบลดน้อยถอยลงไม่ได้มันเป็นศักดิ์ศรี ส่วน Republican ก็คือพรรคของโดนัลด์ทรัมป์ตอนนี้นะคะ ทุนนิยมจ๋าเลย มีแนวคิดว่ารัฐบาลนะ ไม่ควรจะแทรกแซงชีวิตประชาชนคำว่าไม่แทรกแซงในที่นี้นี่หมายถึงว่าไม่ยื่นมือเข้าไปช่วย ไม่ยื่นมือเข้าไปช่วยด้วยการให้รัฐสวัสดิการด้วย หรือถ้าจะช่วย ช่วยแบบไม่ต้องเยอะ ต้องให้คนแบบลงไปแบบเจอประสบการณ์เองลุยเองเจ็บเองแบบนี้เลย ใครที่แบบทำงานแล้วพ่ายแพ้ในสหรัฐอเมริกานะ ถ้าเป็นแนวคิดของพรรค Republican ก็คือ go ไปนอน homeless ได้เลย แต่ว่าถ้าเป็น Republican อ่ะก็จะเน้นใช้งบประมาณไปกับความมั่นคงทางการทหาร เน้นที่จะลดภาษีให้นายทุน แล้วก็จะสนับสนุนภาคธุรกิจค่ะเพราะเชื่อว่าถ้าเกิดว่าสนับสนุนให้เกิดแบบทุนนิยมขึ้นเนี่ยมันจะเกิดเป็นกลไกการจ้างงานเองตามธรรมชาติคือ ถ้าสนับสนุนให้นายทุนแบบรวย เดี๋ยวนายทุนจะมาจ้างงานแบบ คนทั่วไปเอง แล้วเดี๋ยวเศรษฐกิจมันโตเองแบบนั้น อันนั้นคือแนวคิดแบบ Republican และด้วยความที่แบบโอ้ยแนวคิดต่างกันสุดขั้วแบบนี้ มันเลยทำให้เวลาจะผ่านงบประมาณแต่ละทีมันยากมาก เราคิดกันอยู่เหมือนแบบคนละดาวดาวคนละดวง เช่นตอนนั้นอะ Sai เคยทำข่าวสมัยโจไบเดนตอนปี 2023 เกิดปัญหาเพดานหนี้ขึ้นมาค่ะ ซึ่งตอนนั้น Republican ก็ไม่ยอมโหวตอนุมัติให้แบบผ่าน ก็คือขอให้ทางโจไบเดนซึ่งเป็น Democrat นะคะ ลดรัฐสวัสดิการก่อนเดี๋ยวโหวตให้ แต่แน่นอนตอนนั้นโจไบเดนก็คือไม่ยอม เพราะอย่างที่บอกว่าเรื่องงบสวัสดิการแบบ อู้ฟู่เนี่ยมันเป็นนโยบายการเลือกตั้งของ Democrat ลดให้ไม่ได้ มันเป็นศักดิ์ศรี และถามว่าตอนนั้นน่ะงบสวัสดิการถือว่าเป็นรายจ่ายที่เยอะมากไหมสำหรับสหรัฐอเมริกาบอกเลยว่าเป็นรายจ่ายหลักเลยค่ะ เพราะว่าประกันสังคมนะตอนนั้นใช้จ่ายกันอยู่ Medicare 1.4 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐ Social Security ใช้จ่ายอยู่ 1.3 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐ งบการทหารนะคะคือตอนนั้นยังไม่ได้แบบเด่นมากก็เด่นแหละ อยู่ที่ 8 แสนล้านดอลลาร์สหรัฐ ส่วนตอนนั้นอะเรื่องมันจบตรงที่ว่ากฎหมายยกเพดานหนี้ใช่ปะจบแบบลอยตัว ให้มันลอยไปแบบกู้เท่าไหร่ก็ได้ เอาให้มันฉ่ำไปเลย จนกว่าเนี่ยแหละ เพิ่งจะได้ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์มา แต่ตอนนั้นก็อ่ะยังไม่ถึงกับ government shutdown